สวัสดีค่ะ ลูกๆนักเรียนชั้นป สี่ ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยครู kamonrat Srevisat เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องคำที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับค่ะ ซึ่งเนื้อหาจะอยู่ในหนังสือภาษาพาทีชั้นประถมศึกษาปีที่สี่หน้าหกสิบเจ็ด ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักคำว่าไม้ทัณฑฆาตกันก่อนนะคะ เครื่องหมายนี้เรียกว่าทัณฑฆาตไม่ได้เรียกการันนะคะ ให้นักเรียนออกเสียงตามคุณครูนะคะ ทัณฑฆาตอ่านว่าทัณฑฆาต เรามาดูความหมายกันค่ะ ทันทะแปลว่าแท่งไม้ ฆาตแปลว่าการฆ่าการทำลาย เพราะฉะนั้นทัณฑฆาตจึงหมายถึงเครื่องหมายที่ใช้ฆ่าตัวอักษรที่ไม่ต้องออกเสียง เครื่องหมายทัณฑฆาตจึงเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไม้ทัณฑฆาต คุณครูจะใช้คำว่าไม้ทัณฑฆาตนะคะ อ้าว แล้วตัวการันล่ะคะ อ่า การันอ่านว่าการัน นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ การันนะคะ เป็นตัวอักษรที่ไม่ออกเสียงเมื่อมีไม้ทัณฑฆาตกำกับไว้ข้างบนนะคะ การันเป็นได้ทั้งพยัญชนะและสระเลยค่ะ ให้นักเรียนลองสังเกตคำว่าเสานะคะ จะเห็นได้ว่าเครื่องหมายทัณฑฆาตจะไปปรากฏอยู่บนรอเรือนะคะ และรอเรือเราจะไม่อ่านออกเสียง เนื่องจากมันมีไม้ทัณฑฆาตกำกับอยู่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นรอเรือก็จะกลายเป็นการันไปเลยค่ะ มาดูอีกคำหนึ่งนะคะ คำว่าอาทิตย์ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าจะมีไม้ทัณฑฆาตอยู่บนยอยักษ์นะคะ เวลาเราอ่านออกเสียงเราจะอ่านแค่ว่าอาทิตย์ ตัวยอเราจะไม่อ่านออกเสียงเนื่องมาจากว่ามีไม้ทัณฑฆาตกำกับอยู่นั่นเองนะคะ และตัวยอยักษ์ก็จะกลายเป็นตัวการันค่ะ ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ เด็กๆพอเข้าใจไหมคะ ตัวการันแบ่งเป็นประเภทต่างๆได้ดังนี้นะคะ ตัวการันหนึ่งตัว ยกตัวอย่างเช่นนะคะคำว่าวันเสาร์อ่านว่าวันเสาร์ การันหนึ่งตัวก็คือรอเรือค่ะ พระองค์ อ่านว่าพระองค์ การันหนึ่งตัวคือตัวไหนคะ ถูกต้องค่ะ คอควายนั่นเอง คำที่สาม ประจักษ์ อ่านว่าประจักษ์ ตัวการันคือสอศาลาต่อไปเป็นตัวการันสองตัวค่ะ ก็คือคำที่มีไม้ทัณฑฆาตค่าเสียงพยัญชนะสองตัวนั่นเองนะคะ ตัวอย่างคำศัพท์คำว่าพระจันทร์ อ่านว่าพระจันทร์มีการันสองตัวก็คือทอรอนะคะ สิทธิ์ อ่านว่าสิทธิ์มีการันสองตัวคือทอทงและสระอิ ประวัติศาสตร์ อ่านว่าประวัติศาสตร์ มีการันสองตัวก็คือตอรอนั่นเอง ต่อไปเป็นคำที่มีตัวการันสามตัวนะคะ ตัวอย่างคำศัพท์คำว่ากษัตริย์ อ่านว่ากษัตริย์นะคะ ให้นักเรียนสังเกตเครื่องหมายทัณฑฆาตที่ปรากฏอยู่บนยอยักษ์เพียงตัวเดียวนะคะ แต่มันทำหน้าที่ฆ่าเสียงสามตัวเลยค่ะ ก็คือรอเรือสระอิและยอยักษ์นะคะ ดังนั้นตัวการันของคำว่ากษัตริย์ก็คือรอเรือสระอิและยอยักษ์ค่ะ อีกคำหนึ่งนะคะคำว่าพระลักษณ์ ให้นักเรียนสังเกตเครื่องหมายทัณฑฆาตที่ปรากฏอยู่บนนอเนนเพียงตัวเดียว แต่สามารถฆ่าเสียงสามตัวได้เลยนะคะ ก็คือสบฤษีมอม้าและนอเนน ดังนั้นคำว่าพระลักษณ์คำนี้นะคะ ก็จะมีตัวการันสามตัวก็คือสบฤษีมอม้าและนอเนนค่ะ จากตัวอย่างที่ผ่านมานั้นนะคะ จะเห็นได้ว่าตัวการันและไม้ทัณฑฆาตจึงไม่ใช่ตัวเดียวกัน มาดูตำแหน่งของตัวการันกันนะคะ ลักษณะที่หนึ่งก็จะอยู่ท้ายคำให้นักเรียนสังเกตดูพยัญชนะตัวสีแดงนะคะ พระสงฆ์ ซื่อสัตย์ วันศุกร์ ลักษณะที่สองนะคะ ก็จะอยู่กลางคำ เช่นคำว่า กอล์ฟ ฟิล์ม ชอล์ก นักเรียนสังเกตนะคะว่าคำทั้งสามคำนี้ตัวการันคือ ถูกต้องค่ะ ลอลิงนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปคือคำว่าบอร์ดและฟาร์มค่ะ ตัวการันของสองคำนี้คือตัวอะไรคะ ถูกต้องค่ะ รอเรือนั่นเองค่ะ ค่ะ คุณครูหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจการอ่านคำที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับแล้วนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านและสังเกตคำที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับในหนังสือภาษาพาทีหน้า หกสิบเจ็ด ด้วยนะคะ และทำใบงานเรื่องตัวการันเพื่อเป็นการทบทวนความรู้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูกมลรัตน์ลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ